สวัสดีครับ พบกันต่ออีกแล้วในรายการ Time Machine Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์และความคิดให้กับเด็กๆโดยผ่านทางการ์ตูนที่เราคัดสรรเนื้อหามาแล้วเป็นอย่างดีครับ Galaxy Kick Off ในตอนที่แล้วความสุขที่ได้จากการเล่นฟุตซอลร่วมกันนะครับ ทั้งอาโอโตคุงและทากิคุงจึงตัดสินใจเข้าร่วมทีมโมโมยามะพรีเดเตอร์ทำให้ตอนนี้ทีมของเราก็มีสมาชิกครบ แปด คนแล้วนะครับ และหลังจากนี้ทุกคนในทีมก็ได้ไปเข้าค่ายฝึกร่วมกันครับ ที่บ้านพักตากอากาศของเรกะจังนั่นเองครับ เพื่อพัฒนาทีมเวิร์กและทักษะของตัวเอง เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันมิไรครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ ส่วนการฝึกฝนนั้นจะหนักแค่ไหน จะมีอุปสรรคขนาดไหนรออยู่ก็ต้องไปชมในตอนนี้กันแหละครับ
ผู้เล่นจากนานาชาติคาวาฮาระเฮเว่น อาโอโตะกอซาเลส ทาคุมะคุง และสกิยามะทากิคุง ได้ย้ายมาอยู่ทีมพีเดเตอร์แทน ตอนนี้เรามีผู้เล่น แปด คน และพร้อมที่จะลุยไปกับการแข่งมิไลคัพแล้ว
พวกเราต้องการให้ร่างกายของทั้งสองคนพร้อมก่อน
เฮ้ย ในก้าวแรกพวกเราจึงไปที่บ้านพักตากอากาศของเรกาจัง เพื่อฝึกทีมเวิร์กและทักษะของพวกเราเอง ค่ายฝึกยังไงล่ะ
ฮะ มีป้ายรถเมล์ของไซออนจิด้วยเหรอเนี่ย เออ สวัสดีครับ
พวกคุณโมโมยามะพรีเดเตอร์ทุกท่านใช่ไหมคะ พวกเรากำลังรออยู่เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
เอ่อทางนี้ก็ต้องฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอฝากตัวด้วยนะครับ
ดูสิ มีสนามกอล์ฟด้วยนะ
ตระกูลไซออนจิน่ากลัวจังนะครับ
คุณมัตสึชิมะครับ เรกะจังสบายดีไหมครับ
คุณหนูช็อกจากการแพ้ทัวร์นาเมนต์ระดับจังหวัดก็จริงอยู่ แต่ว่าตอนนี้กระตือรือร้นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
เธอโทรมาบอกว่ากำลังฝึกพิเศษอยู่ด้วยล่ะ อยากจะไวๆจังนะ
คุณหนูก็กำลังรอจะได้เจอทุกคนอยู่เหมือนกันค่ะ บอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ที่เธอฝึกมานะคะ
เอ๊ะ ชักอยากจะเห็นแล้วสิ
หรือบางที เธออาจจะเก่งกว่าโชคุงขึ้นมาก็ได้นะครับ
เออเอ้ยริวจิคุงพูดแรงเกินไปแล้วนะ ผมเองก็เก่งขึ้นทีละนิดเหมือนกันนะ
<laughs> ล้อเล่นนะครับ
เอ้ยเอาเอา
นายท่านคะ คุณนายคะ ทุกท่านมาถึงแล้วล่ะค่ะ
โอ้ ไง ยินดีต้อนรับ
ทุกคนขอบใจมากนะจ๊ะที่เดินทางมานี่
ขอรบกวนด้วยครับ
เอ๊ะเด็กผู้หญิงน่ารักคนนั้นใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
โย่ไซออนจิ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอ๊ะเออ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 
ทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะสุกิยามะคุงยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่รู้จัก เออเรียกทากิก็ได้
อย่าอย่าอย่าบอกนะว่า เรกะจังเลยนะโกหกนะ
นี่พวกนายทำไมตกใจขนาดนั้นเล่า
เออแต่ว่าไม่ประหลาดใจบ้างเหรอครับ
เออเขาเออคนธรรมดาจะผอมได้ขนาดนี้ในเวลาสั้นๆได้เหรอ
ไซออนจิเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะครับ
ห้องของทุกคนอยู่ชั้นสองนะ
บ้านพักตากอากาศของเรกาจังเนี่ยใหญ่มากเลยนะ
ฉันแล้วตกใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตกใจละสิ เป็นของสะสมของคุณปู่นะ น่ากลัวนิดๆใช่ไหม แล้วก็นี่ห้องของทุกคนนะ จากห้องริมสุด โคตะคุง ริวจิคุง โอโซคุง โชคุง แล้วก็อีกฝั่งริมสุด อาโอโตะคุง ทากิคุง โคทานาชิมะ คุณเคียวโกะ แล้วก็เอริกาจังกับฉันอยู่ห้องนี้
พวกเรามีห้องของตัวเองเลยสินะครับ
เฮ้ยแบบนี้ก็เล่นปลาหมอนไม่ได้อะสิ
คือว่านะเลกาจังทำไงถึงได้ผอมขนาดนี้หรอ
เรื่องนั้นนะนะ หม่าม้าสร้างที่นี่ให้ฉันฝึกนะ ทุกวันจะต้องวิ่งแบบนี้สิบรอบ และฝึกขั้นพื้นฐานด้วยล่ะ
เอ๊ะ
แบบนี้นี่เองนะ เป็นที่ที่เหมาะสำหรับการฝึกสร้างพละกำลังอย่างดีเลย เอาละซ้อมที่นี่จนถึงพักกลางวันไปเลยนะพวกเรา
คิดไว้แล้วว่าโค้ชต้องพูดแบบนี้ คุณมัตสึชิมะ เอาหมวกกับอุปกรณ์ป้องกันมาให้ทุกคนด้วยค่ะ
รับทราบแล้วค่ะ
ฉันจะแสดงวิธีฝึกให้ดูก่อน ช่วยทำตามด้วยนะคะทุกคน
โหเรียกกระจังเท้าเบามากเลย
ฉันก็จะไปด้วย เอาโตะ ฉันไม่แพ้นายแน่นอนคอยดูสิ เตรียมตัวยิ้มไม่ออกได้เลยนะ
เอาล่ะผมก็จะพยายามเหมือนกัน
เออเอาแล้วนะฉันเองก็ต้องจะอุ้ย
ฉันก็จะพยายามเหมือนกันนะ
นี่เขาไม่เกี่ยวด้วยสักหน่อยนะ
พอเห็นผลการไดเอทของเรกะจังแล้วฉันก็ต้องเอาด้วยสิ
โอ้ยให้ตายสิ
เฮ้ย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 ไซโอจิฉันไปก่อนนะ
สุดยอดเลย
เฮ้ย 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 ตรงนี้ต้องเตะบอลให้เข้าเป้าสินะ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ดี ข่าวนี้แล้วนะ เฮ้ย
อ๋อ เอออะไรเลยนั่น
เมื่อกี้น่าจะเป็นโคตะคุงนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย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 ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้
มาซารุจังทำอะไรของคุณกันคะเนี่ย
เงียบไปเลยนะเธอทำงานด้านนักกีฬาจะมาเทียบกันได้ยังไง
จะยังไงมันก็เหมือนกันละนะเมื่อคืนคุณแค่ดื่มมากไปเท่านั้นเองขอล่วงหน้าไปก่อนนะ
อ่ะโอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ
ฮึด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 ไปก่อนนะ
เฮ้ย
ชิไล่ตามมาทันแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่แพ้นายหรอกนะเฮ้ย ช้าจริงนะอาโอโตะนายตัวเบากว่าฉันก็ลำบากหน่อยแล้วนะ
ไม่ใช่เวลามาห่วงคนอื่นหรอกนะ
โคตะคุงข้างหน้านั่น
เอ๊ะข้างหน้าเหรอเออเออไอ้อะ ไอ้ เฮ้ย อ๋อฮึบฮึบเฮ้ย
ยากน่าดูเลยนะ
โคตะคุงกับคนอื่นๆมุ่งหน้าไปไกลแล้วสินะ
อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ยฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยยึบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 ฮะฮะฮะ
ทำได้ดีมากนะอ่ะ
ฉันชนะฉิวเฉียดเลยนะ
ฉันชนะต่างหากแล้ว
ว่าไงนะ นี่ผมชนะใช่ไหมครับ
เออโทษทีนะมองไม่ทันว่าใครเข้าก่อนน่ะ
ที่สาม
เอ๊ะ
เลกะจังผอมได้เพราะงี้สินะ
จริงด้วยแค่ครั้งเดียวผมก็ผ่านพวกนี้ได้หมดแล้ว
ฉันก็บอกไปแล้วไง
อ๋อฉันน่ะไวกว่า
ยังไงฉันก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
ไม่ใช่แล้วฉัน
ทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้
อาโอโตะคุงเนี่ยดูเหมือนเด็กกว่าที่คิดอีกนะครับ
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
งมงมง
โคตะคุงเอาโตคุงถ้าไม่เคี้ยวก่อนกลืนเนี่ยเดี๋ยวก็จูบหรอก
ไม่ใช่เรื่องของเธอซะหน่อย อิ่มแล้วล่ะครับ ขอไปเตะบอลให้ย่อยก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สองคนนั้นน่ะหัวรั้นจริงๆนะ
พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้วก็จริงแต่ก็ไม่อยากแพ้อีกฝ่ายสินะครับ
ทากิคุง จะไปว่าโคตะคุงเพราะนิสัยของเขาไม่ได้ก็จริง แต่ทำอะไรสักอย่างกับอาโอโตะได้บ้างหรือเปล่า
เอาโตคุงเป็นพวกไม่ยอมคนซะด้วยสิแต่ว่านานแล้วนะที่ผมไม่ได้เห็นเขาเป็นแบบเนี้ย
นี่ทากิคุงเอาโตคุงเป็นคนแบบไหนหรอฉันนึกว่าจะเท่กว่านี้ซะอีกอะ
จะว่าไปผมของเขาสีบลอนด์ด้วยเป็นชาวต่างชาติเหรอ
แม่ของเขาเป็นคนญี่ปุ่น แต่พ่อของเขาเป็นคนสเปนอะ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดมากหรอกแต่ว่าพ่อของเขาอยู่ที่สเปนแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วด้วย ตอนนี้ก็เลยอยู่กับแม่แค่สองคน เอาโตนะที่มาเล่นฟุตบอลก็เพราะว่าคิดว่า เขาจะได้พบกับพ่อของตัวเองถ้าเขามีชื่อเสียงขึ้นมา
อย่างนั้นเองเหรอ
ผมคิดว่าอาโอโตะคุงมาเข้าทีมนี้ก็เพราะว่าอยากชนะแล้วก็ไปที่สเปนน่ะ
ถ้าพวกเราได้ไปสเปนก็จะได้เจอกับพ่อของเขาสินะ
แต่ว่าสเปนเนี่ยใหญ่มากเลยนะอาจจะหาตัวกันยากไปหน่อยหรือเปล่า
งั้นเหรอครับ
ไม่ต้องเศร้าไปหรอกถ้าได้ไปเดี๋ยวก็คงเจอเองเลยนะ
อืมนั่นน่ะสิเนอะ
นั่นแหละนะโคตะ
ฮะ จะสื่ออะไรของนายเนี่ย
ไม่ลองตีสนิทกับเขาดูเหรอครับ
ฮะ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อยอ่ะ เฮ้ย
คุณเคียวโกะช่วยตีให้แรงกว่านี้อีกครับ
ทากิคุงพยายามน่าดูเลยนะ
โค้ชฮานาจิมะให้คำแนะนำผมหลายอย่างนะครับ
เหรอ งั้นก็อย่าเสียใจทีหลังละนะ
ครับ
เอาละนี่เฮ้ย เฮ้ย
เลกะจังสุดยอดเลย
โค้ชคะ
เฮ้ย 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 อาโอโตะคุงเยี่ยมมาก
เฮ้ย
Nice ball
เย่
อาโอโตะคุงเก่งมาก
ส่งบอลมาให้ฉันด้วยนะเข้าใจไหม
ครับครับเข้าใจแล้วครับ โคตะคุง
เฮ้ย
โคตะเตะได้สวยมาก
โคตะคุงสุดยอดเลย
อืม อืมอืมอืม
ทำตัวเป็นเด็กไปได้
กินเม็ดเข้าไปด้วยระวังท้องเสียเอานะ
หนักกว่าคำว่าเด็กอีกนะเนี่ย
พวกนายน่ะพอได้แล้วนะเก็บเม็ดที่คายทิ้งมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ใจว่ามันสกปรก
โอ้ยเจ็บ ครับครับเฮ้ย
แย่ละสิทั้งสองคนไม่มีใครยอมใครเลยอะแย่จริงๆ
ไม่มีวิธีทำให้ทั้งสองคนเข้ากันได้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสินะครับ ทากิคุงอาโอโตะคุงไม่ชอบอะไรหรอครับ
นั่นสินะ ผีละมั้ง
ฮะ
ถ้างั้นก็ได้ความคิดดีๆแล้วเหรอครับ
ขอบคุณสำหรับ
อร่อยมากเลยอร่อยมากด้วย
เลยเนาะ
ทุกคนผมมีข้อเสนอดีๆอยู่ คืนนี้ยังอีกยาวไกลเรามาเล่นทดสอบความกล้ากันเถอะ
ทดสอบความกล้าเหรอ
ให้จับคู่กันแล้วไปที่ศาลเจ้าที่อยู่ข้างหลังสนามกอล์ฟหลุมที่สี่ แต่ละคู่จะต้องนำของไปเซ่นไหว้นะ
คู่ไหนไวกว่าก็ชนะไป
พวกเราไม่ใช่เด็กนะไร้สาระนะ
แม่ดูทำพูดกันสิแล้วใครกันนะเมื่อเช้าทำตัวอย่างกับเด็กน้อยอะฮะ
ว่ายังไงนะ
อืม
มีเรื่องเล่าว่ามีผีอยู่ที่ศาลเจ้าด้วย
อย่าบอกนะว่าถ้าสองคนกลัวผีนะ
จะมากลัวอะไรป่านนี้เล่าที่ตอนแข่งแล้วทำเป็นอวดเก่งไปได้
นั่นนั่นนั่นสินะลลองลองดูก็ได้
ฉันฉันฉันก็ด้วย
เออเออ
ถ้าอย่างงั้นมาจับคู่กันเลยนะเลขคู่มาทางนี้ ส่วนเลขคี่ไปทางนั้น
เบอร์หนึ่งไปกับสองสามไปกับสี่ที่เหลือก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ
ผมเบอร์สามครับ
ของหนูเบอร์ห้าค่ะ
โคตะของนายละได้ยัง
อ๋อครับ
สำเร็จเลขหกฉันได้ไปกับเดกาจัง
ของผมเบอร์สี่ก็ต้องไปกับโชคุงสินะครับ
ของผมเลขแปดก็คงจะต้องไปกับทากิเหรอถ้าอย่างนั้น
เอาโตงั้นเหรอ
เอาล่ะทุกคนเอามาคืนก่อนออกไปด้วยนะ
ถ้างั้นไปเจอกันที่หลุมแรกเลยนะ ไป เอาละคู่แรกเริ่มได้
ให้ตายสิทำไมพวกเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นทุกคนทำตามแผนด้วยนะครับ
ได้เลย
ศศาลเจ้าอยู่ตรงไหนกันน่ะ ยาย ยายเฮ้ยเฮ้ยอะไรของนายเนี่ยปะโถเอ้ย เฮ้ยเอาเอามายังไงเอ้ย นี่นี่ตื่นสิ ตื่นได้แล้วนะ ไม่เป็นไรนะ
ลูกไฟผีเมื่อกี้
เหมือนจะไปแล้วละแต่ว่าฉันก็ทำไฟฉายหายเหมือนกันน่ะ
กลับไปเอามาเลย
ฮะ นายก็ไปเอาเองสิ
ก็นายเป็นคนทำหล่นนี่นะ อ๋อเฮ้ยจริงสิ นี่ไง
นี่นายกลัวอย่างนั้นเหรอ
แค่ตื่นเต้นนิดหน่อยอะ
โอ้
ฮะ มีอะไรเหรอ
คือว่านายอาจจะเป็นลมไปอีกก็ได้อะก็เลยต้องจับนายเอาไว้อะขอบใจฉันซะด้วยล่ะ เอาโตะกลัวถึงขนาดเหงื่อแตกเลยเหรอ
เออฉันอยู่ทางนี้ตั้งหาก
ฮะ เอางั้นไอ้ไอ้ที่ลื่นๆนี่มันอะไรอะ เยอะ ยาย เฮ้ยอะไรกันไอ้ของลื่นๆเมื่อตะกี้นี้อะ ยังไงก็เถอะ รีบวางของเซ่นไหว้แล้วไปกันดีกว่านะ ฮะ เออ
ข้าจะสาปพวกแก
อย่าเออเอาต่อ อย่า โอ้สองทางเลยยาย
มามาไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คงใช่อะนะ
เออ
เออ
ข้าจะสาปพวกแก
โอ้ยต้องหนีขึ้นข้างบนอย่างเดียวแล้ว
มันตามมาแล้ว
เออ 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 พวกเราต้องรีบหนีแล้ว เอาโตะมาเร็ว
ฉันไม่เป็นไรหรอกนายหนีไปเถอะ
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ นายกลัวไม่ใช่หรือไง
ก็ก็ก็กลัวนะสิ
ก็บอกแล้วไงเล่า เออนี่นี่นายอย่าบอกนะว่าว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ ไหนเนี่ยนะ งั้นนายจับมือฉันไว้ตอนโดดลงไป ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ
ขอบใจมาก
อ๋อ อ๋อ นะนี่พวกนาย
งั้นผีพวกนั้น
เออ
เป็นแผนของพวกนายเองอย่างนั้นเหรอ
แหม เป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆนะครับ
กองหน้าของชินพีเดเตอร์ต้องเป็นโคตาคุงกับอาโอโตะคุงเท่านั้นละ
เอ้ยพวกนายนี่มัน เอาโตะ
โดนจนได้สินะ
นั่นสิ
เด็กพวกนั้นน่ะทำได้ดีมากเลยนะ
เออ ค่ายฝึกนี้มันคุ้มจริงๆเลย
<laughs> พาพวกเขาไปสเปนให้ได้นะ
เออ
นี่เป็นไงมั้งหมอดีไหม
อะเหมาะมากเลยล่ะ
<laughs> เรกะจังก็น่ารักมากเลยนะ
ขอบใจมากนะ
มองอะไรอยู่หรอ สองคนนั้นน่ะคงรักกันไปอีกนานเลยเนาะ
เออใช่เลยเนอะ
<laughs> นี่อย่าบอกนะว่าเรกะจังแอบชอบโค้ชฮานาจิมะน่ะ
ไม่ไม่ใช่นะ เขาสอนฉันมาตั้งหลายอย่างเลยนับถือเขาน่ะ จะว่าไปเอริกาจังไม่อยากคู่กับอาโอโตะคุงตอนทดสอบความกล้าเหรอ
อ๋อย ไม่ไม่หรอก
<laughs> หน้าแดงหมดแล้วนะ
เรกะจังใช้ที่ไหนกันเล่า เรกะจังเปลี่ยนไปหน่อยหรือเปล่านะ
แล้วก็นี่คือสิ่งที่เราต้องทำที่สเปนครับ
นี่มัน
เฮ้ย สุดยอดเลยนะไอเดียของพวกฟูริยะคุงเนี่ย
อืม
แต่ว่า
ฮะ
น่าสนใจดีไม่สิ น่าสนใจมากๆเลยล่ะ
幸せという文字は辛いと一筆違い、紙一重のこの道を誰もが歩いている。心を受け止めれば愛という文字になる。相手を認め許し合う命がある限り、夢と希望に満ち溢れた青春という名の列車、曲線ばかりのレールでも俺たちは戻らない。時には迷うけど人生は母、人生は母、歩いてゆこうぜ。止まりながらでも少しずつ進めばいい。人生は母、人生は母、明日を信じて明るい日はほら必ずやってくるのだから。
อาโอโตะคุงกับโคตะคุงเริ่มเข้าขากันแล้วเยี่ยมจริงๆเลย
นั่นสินะ
อาหารก็อร่อยทะเลก็สวยแถมเล่นบอลได้ทั้งวันไม่มีใครว่าด้วย
นั่นสิ
เอริกาจังเป็นอะไรไปนะมีอารมณ์ร่วมกว่านี้หน่อยสิ
ก็มีปัญหาของผู้หญิงนะสิ
อย่าบอกนะว่าปปัญหาความรักตอนต่อไปของ Galaxy Kick Off ตั๋วคำมั่นสัญญา
ในการเข้าค่ายฝึกนั้นสมาชิกในทีมทุกคนต่างตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างหนักโดยเฉพาะโคตะคุงกับอาโอโตะคุงที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกันนะครับและยังคอยแข่งกันอยู่ตลอดเวลาโอโซคุงและริจิคุงจึงได้คิดแผนเด็ดเพื่อทำให้ทั้งคู่นั้นเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันนี่ก็คือการทดสอบความกล้าในตอนกลางคืนนั่นก็คือทำเป็นผีหลอกว่าผีมาแล้วโอ้ทั้งคู่วิ่งกันใหญ่เลยครับว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมาทีมาทีช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหแผนนี้เด็ดขาดมากเลยนะครับก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นเปิดใจครับและสนิทกันมากยิ่งขึ้นจนยอมรับอีกฝ่ายในฐานะของสมาชิกทีมโมโมยามะพรีเดเตอร์ได้สำเร็จนั่นเองครับ เอาละครับดูการ์ตูนของน้าต่อยเสร็จแล้วอย่าลืมไปตรวจตาดูการบ้านนะครับว่าทำเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จรีบทำให้เสร็จนะครับแล้วก็รีบนอนแต่หัวค่ำเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์ด้วยนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ด้วยก็อย่าลืมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุตรหลานท่านด้วยนะครับ น้าต่อยขอลาทุกคนด้วยคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักของน้องจื่อหลงและคุณแม่นุ้ยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหทั้งการทรงตัวการวิ่งด้วยความเร็วแถมยังตีลูกได้อย่างรุนแรงและแม่นยำฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย น้องจือหลงอยากลองเล่นไอซ์สเก็ตตอนอายุประมาณสี่ขวบนะครับและพอได้เห็นพี่ๆที่เรียนไอซ์ฮอกกี้กันอยู่ก็เลยบอกกับคุณแม่ว่าผมอยากใส่หมวกที่มีตะกร้าเท่ๆแบบนี้บ้างเลยครับซึ่งในตอนนั้นคุณแม่ยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับกีฬาไอซ์ฮอกกี้เท่าไหร่นะครับ เลยตัดสินใจให้น้องลองเรียนไอซ์สเก็ตดูก่อนนะครับซึ่งน้องก็อดทนและพยายามจนสามารถเดินวิ่งและเบรกบนน้ำแข็งได้อย่างคล่องแคล่วจนสามารถเริ่มเล่นไอซ์ฮอกกี้ได้ตามที่หวังครับและได้มีโอกาสเริ่มลงแข่งกับพี่ๆเพื่อนๆภายในทีมด้วย การเล่นกีฬานั้นนะครับทำให้น้องมีร่างกายแข็งแรงมีไหวพริบเรียนรู้การทำงานเป็นทีมแถมยังช่วยให้รู้จักการแบ่งเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการงานซึ่งเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตในอนาคตอีกด้วยครับ
กีฬานอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ และทักษะด้านสังคมให้แก่เด็กๆและหากเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ในครอบครัว จะยิ่งเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は。